คลิปนี้นะครับ ผมมาอธิบายความแตกต่างระหว่าง deflation กับ inflation คืออะไรครับ deflation เนี่ยก็คือเงินฝืด เงินฝืดนะครับ สาเหตุของเงินฝืด ความต้องการสินค้าหรือบริการลดลง กำลังการผลิตล้นเกิน กำลังการผลิตล้นเกิน ผลิตเยอะเกินกว่าความต้องการ ผลิตเยอะเกินกว่าความต้องการ ปริมาณเงินในระบบลดลง ปริมาณเงินในระบบลดลงนะครับ สาเหตุของเงินฝืดนะครับ ต่อมาเงินเฟ้อ inflation inflation เงินเฟ้อ สาเหตุของเงินเฟ้อนะครับ ความต้องการสินค้าหรือบริการเพิ่มขึ้น ต้นทุนสูงขึ้น ทั้งวัตถุดิบหรือค่าแรงนะครับ ปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือสาเหตุของเงินเฟ้อนะครับ สาเหตุของเงินเฟ้อ ความต้องการสินค้าหรือบริการเพิ่มขึ้น ต้นทุนสูงขึ้น จะเป็นวัตถุดิบหรือค่าแรง ปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้นนะครับ ปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้น นี่คือสาเหตุนะครับ